สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ นี่ก็มาเปิดคลิปที่พี่เป๊ปซี่กินน้ำเลยนะคะ
ยิ่งแหน่ส่องแล้วก็ตัว
นี่ สเต็ปเดิมแล้วก็จะไม่อาบน้ำให้พี่เป๊ปซี่ตอนตกมัน
มา เล่นร้อย เอาเอา อ่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว ทำสวยๆตามมาลุง สวยๆ สวัสดีนะครับ
นี่
ไหนตาหวานหน่อยเร็วบนสูง
เรารอคุณแม่เอาอ้อยมาให้นะคะ
ตาหวานตาหวาน ตาหวานบนสูงไหมบนสูงบนตาหวาน เออไหนไหนไหนตาหวานอยู่ไหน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  ไหนไหนไหนตาหวานหรือตกมันนั่นตรงนั้นตาหวานตาหวาน อ๋อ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 เอาตาหวานก่อนตาหวานไหนไหนไหนตาหวานอยู่ไหนไหนไหนตาหวานไหน
ลวนแล้ว
ไหนไหนไหนตาหวานไหนไหน ไหนอ๋อนี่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 เออมาเอาอีกตัว อ๋ออ๋อ เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น
นี่อ้อยมาให้ถึงที่เลย
ตกมันหนักด้วยวันนี้ วันนี้น้องลาทำอะไร
วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะ แกะกล่องพัสดุ จาก ใครกันไหม
กล้วย คุณแม่คุณแม่กล้วย
จากคุณแม่กล้วย
มาจากทะเลหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโอ้ย
โอ้
มาไกลมากนะคะ
จังหวัดสงขลานะคะ คุณแม่กล้วยนะคะ ส่งพัสดุมา ก็ต้องขอบคุณ มากๆนะคะ
ก็ฟังน้องน่ารักบรรยายไปแล้วครับเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับยังสลึมสลือเลยครับ ใช่ไหมน้องน่ารักสวัสดีแม่ เอฟ ซี หรือยัง
นี่เลย
สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะผมเราจะมาแกะกล่องพัสดุนะผมแล้วก็จะมาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับพี่เป๊ปซี่นะครับผมหนุ่มน้อยสีตันนะครับผม การตกมันวันนี้หนักเลยนะครับผมหนักมากนะครับ นี่ครับผม การตกมันของลูกชายนะครับ ก็ยังตาหวานได้อยู่นะครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ขอบคุณนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมผมต้องขอบคุณนะครับ พ่อแม่แม่ FC นะครับผม ทุกท่านนะครับผมที่รักนะครับผมแล้วก็เอ็นดูนะครับ ครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะครับผมหนุ่มน้อยสีตันนะครับผม ขอบคุณคุณประดิษฐ์ครุฑสังนะครับผมสำหรับคะแนนนะครับผมอัดฉีดลูกชายนะครับผม แล้วก็ค่าคะแนนนะครับคะแนน สำหรับไว้ซื้อกาแฟ ของของผมนะครับผม จำนวน สามพัน คะแนนนะครับขอบคุณคุณประดิษฐ์ครุฑสังนะครับผม แล้วก็ แม่แม่ FC อีกหลายท่านนะครับผมที่ คอย อัดคอยป้อนนะครับลูกชายช่วงตกมันนะครับวันนี้ก็ตกมันแรงมากเลยนะครับผม แล้วก็ FC อีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับผมเดี๋ยวเราจะโชว์ทีหลังนะครับ คือเกยนะครับผมเป็นเกยขึ้นช้างนะครับผม วันนั้นนะครับผมเราลงคลิปนะครับ เกยนะครับผมแล้วท่านเล็งเห็นถึงความไม่ปลอดภัยนะครับผม ท่านก็เลยฝากคะแนนมานะครับผม จำนวนหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับเพื่อสร้าง สร้างเกยใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้เราสร้างเสร็จแล้วนะครับผม อืมแต่งบไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะครับ อืมแต่จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผม อ่ะน้องรักครับวันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุก่อนนะครับผม อืม
เดี๋ยว
ก็เออน้องนารักแกะเลยครับวันนี้น้องนานาไม่อยู่ น้องนารินไม่อยู่ อยู่คนพี่คนเดียวนะครับอ่ะแกะเลยครับ
จากคุณแม่กล้วยเนี่ย
จากคุณแม่กล้วยนะครับผมอืมเดินไกลนะ
ใช่จาก สงขลา
สงขลานะครับผมจากสงขลาเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับผมก็ต้องขอบคุณ คุณกล้วยอ๋ออันนี้อ่านเลยครับให้ใคร
นี่ให้ลุงโมนะคะ
อ่าลุงโมยกขึ้น
นี่
อันนี้ให้ลุงโมนะครับผมนี่ท่านเขียนเลยไว้เลยนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะส่งมอบต่อนะครับ
กระเป๋านะคะ
แล้วก็ของใครอีก
แล้วก็อันนี้ให้ควานต้านะคะ
โอ้นายควานต้าอยู่ไหนควานต้ามานี่ก่อนครับควานต้า
ควานต้า
อ่ะควานต้ามาแล้วนะครับผม
นี่นะคะให้ควานต้า
นี่ควานต้าครับขอบคุณนะครับคุณกล้วยนะครับผม อืมคุณกล้วย
ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ่ะควานต้ารับ แบบซี่ ไม่ต้องไม่ต้องเลยลูก
ก็ อันนี้ให้น้าขันนะคะหรือว่าให้คุณพ่อนั่นเอง
ไหน ไหน
นี่
โอ้เยอะเลยนะครับผมเป็นกระเป๋านะครับผมอันนี้ครอบครัว
ก็มีเสื้อด้วยนะคะข้างใน
ข้างในมีเสื้อด้วยครับ
ใช่
ครอบครัวน้าขันนะครับผม อืม มีเสื้อด้วยนะครับผมเสื้อฟุตบอล เท่ๆหล่อๆครับผม
แล้วก็ นี่อันเออไม่ใช่
โชว์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม
ก็อันนี้ให้ นะเพียงขวัญนะ
อ๋อให้น้าเพียงขวัญด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะส่งมอบต่อครับ ลุงโมนะเพียงขวัญแล้วก็สุด คุณตาลุนนะครับผมแล้วก็คุณตาลุนนะครับผมสุดท้ายแล้วน้องรักอันนี้ให้คุณตาลุนนะครับ
นี่ให้ หนูนะนี่
หนูไหน
หนู
พัง
พังน่ารัก
โอ้ให้พังน่ารักเลยโอ้ยิ้มเลยนะครับ <laughs> ไหนดูของพังน่ารักหน่อยได้ไหม เป็นอะไรครับ
แกะเลยเหรอ เป็นลิปนะคะ
เป็นลิฟต์
ใช่ เป็นลิป้
โอ ชอบไหมครับพังน่ารัก
ชอบ
ช่วงนี้หน้าหนาวพอดีเนาะ
ใช่
โอ้ได้ใส่พอดีเลยนะครับผมได้ทายเนาะไม่ใช่ใส่นะ เรียกทาครับ
ใช่ลิปมันเหรอ
อ่ะขอบคุณนะครับคุณกล้วยนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับกับกล่องพัสดุใบนี้นะครับที่ส่งมอบให้กับ
ค่ะ
หลายๆครอบครัวควานช้างวันนี้นะครับผม ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ อ่ะต่อไปก็มา อัปเดต พี่เป๊ปซี่ต่อนะครับผมนี่ เออ นายออนหรือยัง ออนหรือยัง ออนหน่อยสิ ออนก่อนอย่าตาหวานบุสูงออนหน่อย แป๊บสีเคี้ยวก่อนแล้วเคี้ยวก่อนแล้ว เคี้ยวก่อนแล้วเอาออนก่อน ออนได้ไหม แป๊บซี่ บนสูง ตาหวานอย่างเดียวเลยครับอ้อนก่อนเลยอ้อนก่อนอ้อนอ้อน อ้อนก่อน อ้อนก่อน เอออ้อน เอออ้อน เออเอาบนสูง ยกมือตาหวานปิ๊บปิ๊บตาหวาน เออตาหวานดีๆบนสูง เออ จะเอายังไงดีนี่พี่ซีฮะ ก็ตกหนักนะครับผมนั่นสิครับก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ ทุกๆอย่างนะครับผมอืม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาแม่ๆไปดู เกยนะครับผมที่เราสร้างใหม่กันนะครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีนะครับผมที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม อืมท่านได้ เล็งเห็นนะครับผมถึง การไม่ปลอดภัยนะครับที่เราสร้างเกยวันนั้นนะครับก็คือกลัว น้องๆนะครับขึ้นไปแล้ว ลืมล็อกอย่างนี้นะครับผมอืมท่านก็เลยให้สร้างใหม่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณสำหรับคะแนนที่ท่านส่งมอบมาให้นะครับผม อืมจำนวนหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผม อ่ะอ่ะทางนู้นก็กำลังกำลังทำอะไรครับควานตาครับโอ้กำลังแย่งกันอยู่เลยแล้วนั่นโอ้ควานตาชอบใจเยเลยนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นเกยนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะพาแม่แม่ FC ขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผม สวยมากเลยนะครับ ปลอดภัยแล้วครับผมอืมสำหรับ พ่อแม่ FC ที่มาเยี่ยมลูกชายนะครับผมท่านว่าเพื่อลูกชาย เท่าไหร่บอกมานะครับผมท่านจะฝากคะแนนมาให้ผมก็ไม่กล้านะครับผมผมก็ไม่กล้า บอกอย่างนี้นะครับก็เลยท่านก็เลย ฝากคะแนนมาเองเลยนะครับผมจำนวนหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผมท่านว่าถ้าไม่พอยังไง ให้ทักหาท่านอีกนะครับผมแต่งบประมาณนั้นไม่ถึงหมื่นนะครับนี่ งบประมาณไม่ถึงหมื่นเราสร้างนี่ไม่ถึงหมื่นครับ มาดูความปลอดภัยกันนะครับผมอันนี้ครับท่านตรงท่านเป็นห่วงตรงนี้นะครับผมเวลา กลัวว่านี่ครับกลัวเวลานั้น เราจะไม่ได้ล็อกนะครับกลัวน้องนานา เด็กๆนารินนานาครับตก ท่านก็เลยมองเห็นท่านก็เลย แยกออกให้เลยนะครับท่านก็เลย นี่ครับทำเป็น แยกออกอย่างนี้นะครับ นี่เป็นกว้างๆนะครับผม เป็นกว้างๆเลย ขึ้นมา สบายนะครับ ปลอดภัยเลยนะครับ ก็มองเห็นวิวด้วยนะครับนี่ นี่เป็นวิวทิวทัศน์รอบบ้านพี่เป๊ปซี่นะครับ พี่เป๊ปซี่ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ มันก็มีระเบียงนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับผมที่รักและก็เอ็นดูครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะครับผม ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับนี่ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็เวลาพ่อพ่อแม่ FC มาเยี่ยมลูกชายท่านว่าจะได้ขึ้นสะดวกสบายด้วยนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยกับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณท่านมากนะครับผม FC ที่ ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับผมท่านก็ ฝากคะแนนมาบ่อยครั้งนะครับผมเพื่อป้อนลูกชายช่วงตกมัน ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผม ก็รักนะครับคิดถึงห่วงใยพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ